ก่อนเนี่ยมาอัพสเตทค่ะ มาค้างเป็นอาทิตย์ แล้วก็เดินทำคลิปทั่วเมือง ตรงวอเตอร์เครสนี่ก็มาทำคลิปเก็บวอเตอร์เครส เก็บไปเนี่ยได้เยอะนะทีละถุง ถุงที่ใส่ผลไม้ค่ะ นี่วอเตอร์เครส และหลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในป่า ในป่านี้จะมีลีคเยอะมาก เป็นป่าแรกที่เจอลีค มาเดินหาเห็ดแล้วก็มาเจอลีคป่า โหดีใจมากเลยตอนนั้นนะคะ แต่ว่าที่มาช่วงนั้นน่ะ เข้าใจว่าลีคป่าคือกระเทียมป่า แต่มันไม่ใช่นะคะ ลีคป่าก็ลีคป่ากระเทียมป่าก็กระเทียมป่า หมายถึงกระเทียมป่าที่น้องๆทางยุโรปเก็บ ปีนี้ไม่ได้แวะไปดูเลย เพราะว่า ไม่ได้มาค้างค่ะ ส่วนต้นนี้นะ เห็นเม็ดไหม จะคล้ายๆไต้ติ่ง พอไปโดนแล้วมันจะดีด โอ้ยเสียดายวอเตอร์เครส ถ้าเก็บก็ได้ใส่มาม่าได้ชามหนึ่งแหละ แต่ขี้เกียจลงไปเก็บ เนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศของต่างเมือง มันมีอะไรให้ทำคลิปหลายอย่าง